<sighs> จากพระตำหนักภูพิงนะคะ ลงมาพระธาตุดอยสุเทพนี่เราก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็น ระฆังขนาดใหญ่นะคะ รวมไปถึงฆ้องนะคะ ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ใหญ่มากๆนี่นะคะแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะคะพระ ด้านบนเดี๋ยวเราลองขึ้นบันไดไปนะคะ ไป พิสูจน์บุญด้านบนกันนะคะ เป็นบริเวณทางขึ้นนะคะนั่นจะเป็นซุ้ม ทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพค่ะ เป็นบริเวณขายของฝากโดยรอบนะคะ ด้านล่าง มีเสื้อผ้าผ้าพันคอ ของฝากของเมืองเหนือนะคะ เดินขึ้นไป
มันจ้างกลางร่มได้ ไม่เอาไปข้างหลังเอาไปข้างหลัง
ของกินก็มีนะคะ
ขึ้นไปเลยค่ะ
โอ้ บันไดขึ้นไปนะคะ เราต้องใช้ความพยายามในการ เดินบันไดนะคะ เพื่อ บุญอันยิ่งใหญ่มหาศาลนะคะ มันก็เป็นระหว่างทางที่เดินขึ้นพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ก็จะมีของฝากขายละลานตาไปหมดเลยนะคะ
係啊，第一次係最早開發佢嗰度係你哋。
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึง3ใน4ส่วนของการเดินขึ้นบันได อันเหนื่อยมาก ความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะว่า ป้ายพระธาตุดอยสุเทพนี้ อยู่ไม่ไกลเราแล้วนะคะ ขอพักหายใจก่อน โอเค สู้ต่อไปเที่ยงนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่พระธาตุดอยสุเทพนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 30 องศานะคะ เพราะว่าร้อนมากแดดเปรี้ยงสุดๆ เขาบอกกันว่าฝนตกที่เมืองเหนือนั้นไม่จริงเลยนะคะ มาอยู่เชียงใหม่ 2 วัน ร้อน 2 วันเลยนะคะ นี่ก็เป็นตัวพระธาตุดอยสุเทพนะคะ เป็นสีทองอร่ามตาเลยนะคะ สะท้อนกับแสงแดด ยิ่งทำให้เห็นสีเหลืองทองมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินชมรอบๆบริเวณพระธาตุนะคะ นี่วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
มันจะมาตัวเอง มันมาตัว
แก้วมรกตนะคะ
มันมาก็ลูกมัน
นี่อันนี้ก็จะเป็นหลวง พ่ออุ่นเมืองนะคะ ซึ่งก็จะมี การเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ พิธียกช้างด้วยนะคะ แดดเริ่มเป็นใจให้เราแล้วนะคะ แดดเริ่มอ่อนแสงลงแล้วนะคะ ให้เรา ฟ้าสวยมากเลยค่ะ
เมื่อแมลงไม่ก้อยจะปลาไปเลี้ยงมาด้วย
ก่อนที่เราจะมาจุดดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เราก็ต้องเดินวน3รอบก่อนนะคะ เพื่ออธิษฐานสวดมนต์รอบ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ เพื่อขอพร เนี่ยบริเวณด้านข้างรอบๆนะคะ สังเกตเห็นว่าจะมีกระดิ่งนะคะ ซึ่ง มาเขียนชื่อนะคะ แล้วก็แขวนไว้นะคะ ยามที่ลมพัดมาก็จะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มาช่วยเมียปวดท้วงอ่ะ ช่วยเมียปวดท้วงนะ เตะพี่เตะเตะ ตีนะ ครับพูด ผมไม่รวมเตียววะน่ะ อ๋ออู้ได้พูดได้เหรอ
โม่ล่ะ
ใช่ใช่ แว่นนั่นน่ะมันจูเหรอ บอกให้ลูกเหรอ
มีการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ อันนี้ก็เป็น ภายในพระวิหารนะคะจะมีหลวงพ่อ
ถ้าโทรเข้าหาเครือข่ายเดียวกันนี่ เข้าหาเครือข่ายเดียวกันนี่ เสี้ยงสตางค์ถ้าโทรเข้าหาเครือข่ายอื่นนาทีละประมาณ25 สตางค์ อายุโตพละโตทีโรวันนะโตปฏิภาณโตสุขังปะลัง